วันออกพรรษาที่วัดโพศิลาปีนี้ นอกจากชาวบ้านเปือยแล้ว ยังมีพี่น้องเครือข่ายคุณธรรมภาคอีสานทั้ง สิบเก้า จังหวัด มาร่วมตักบาตรเทโวโรหณะกันอย่างอบอุ่น ตกค่ำก็มีการแสดงของแต่ละจังหวัด ถ่ายทอดวิถีชีวิตม่วนซื่นโฮแซลแบบคนอีสานบ้านเฮา เพราะมีมรดกภูมิปัญญาที่สั่งสมมายาวนาน งานตลาดนัดคุณธรรมภาคอีสานจึงเป็นบรรยากาศแห่งการสืบสานวัฒนธรรมอันดีที่น่าภาคภูมิใจ เจ้าภาพกลุ่มแม่บ้านตำบลเปือยทำข้าวจี่คุณธรรมมาแบ่งปันพร้อมกับความหมายดีๆ
รักกันเหมือนข้าวจี่ไง ปั้นแน่นๆเนาะเวลาถืกน้ำแล้วมันก็สิละลายก็คือคนบ่สามัคคีกัน
สินค้าแต่ละอย่างแสดงถึงคุณธรรมความดีของแต่ละพื้นที่ นำมาแลกเปลี่ยนกันพร้อมกับความรู้ดีๆ โดยไม่มีการซื้อขาย
ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ช่วยขยายผลอยากให้รู้ทุกพื้นที่เลยค่ะ ทุกจังหวัดเลย
เกิดความรักกันเอื้ออาทรกันขึ้นมาอีก
แล้วก็จะได้รู้ของดีจากจังหวัดอื่นๆด้วย
ส่วนสมัชชาคุณธรรมก็เริ่มต้นอย่างคึกคัก เวทีใหญ่เปิดประเด็นความร่วมมือกันขับเคลื่อนงานคุณธรรมในพื้นที่ โดยตัวแทนจากภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชนที่เป็นภาคีร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ เวทีย่อยจัดวงคุยเป็นสิบกลุ่มสิบประเด็นสนใจที่รวบรวมจากการทำสมัชชาคุณธรรมระดับตำบลและระดับจังหวัด ผลัดกันแลกเปลี่ยน ระดมความคิดเห็นและข้อเสนอเพื่อขับเคลื่อนสู่แผนการทำงานด้านคุณธรรมในระดับภาคร่วมกัน
ร่วมกันคิด
เราจะทำยังไงให้ชุมชนเราเข้มแข็ง
แสดงพลังให้เขาเห็นว่ากระบวนการฟื้นฟูคุณธรรมจริยธรรมของภาคอีสานนี่มันยังมีอยู่
ภาคประชาชนอย่างเราก็มีโอกาสที่จะคิดแผนตัวเองเข้าไปสู่เชิงนโยบาย
ขยายแนวทางการทำงานตรงนี้ออกไป เราคาดหวังที่จะเห็นสังคมของเราเนี่ยดำเนินไปด้วยคุณงามความดี
ตกผลึกเป็นข้อตกลงความร่วมมือของเครือข่ายคุณธรรมภาคอีสาน สิบเก้า จังหวัด ผ่านปฏิญญาว่าด้วยการสร้างสังคม รู้รักสามัคคี และอยู่ดีมีสุข คือหลักชัยในการทำงานคุณธรรมที่ทุกภาคีเครือข่ายกำลังก้าวไปพร้อมกัน
ภาคอีสานเราไปบวกกับภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางทีนี้มันก็จะเป็นภาพใหญ่ในระดับประเทศ
คือภาพของการร่วมสร้างสังคมไทยให้รู้รักสามัคคี อยู่ดีมีสุขทั่วทั้งสังคม